เมื่อกี้เข็นออกมานะครับ แบบทำแบบเก่งเลยแบบไม่เป็นไรไม่โดนไม่โดนหรอกแล้วก็ป้าบ เบรกนะครับ ขูดเข้านี่ นี่ขูดเข้าตรงนี้ ไม่ต้องร้องลูกโตแล้วไม่เยอะสิบวันอดทนเอาไปเล่นกับเพื่อนวันนี้ไม่มีจักรยานเข้าใจไหม อดทนไม่ต้องร้องแค่ไม่มีจักรยานจะร้องทำไมฮะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
อ่านะครับตอนนี้เราออกมาเล่นข้างนอกนะครับก็ไม่ได้ออกมาถ่ายคลิปเล่นเพื่อข้างนอกมานานแล้วนะครับวันนี้ออมเล็ตก็จะมาเล่นกับเพื่อนๆนะเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้หยุดเรียน น้องๆคงชอบวันศุกร์กันใช่ไหมครับ สวัสดีค่ะเชเบตทุกคนก็มีจักรยานกันหมดเลยนะครับ ออมเล็ตทำไมออมเล็ตไม่มีจักรยานวันนี้ ฮะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรบอกมา ฮะโดนทำโทษหรือเปล่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมออมเล็ตโดนทำโทษหรือเปล่าไม่ได้เอาจักรยานมา จักรยานออมเล็ตอยู่ไหนอะ
อยู่ที่บ้าน
ออมเล็ตทำไมออมเล็ตไม่มีจักรยานวันนี้ ฮะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรบอกมา ฮะโดนทำโทษหรือเปล่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมออมเล็ตโดนทำโทษหรือเปล่าไม่ได้เอาจักรยานมา จักรยานออมเล็ตอยู่ไหนอะ
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านทำไมออมเล็ตไม่ได้ออกมาเพราะว่าพ่อแม่ไม่ให้เอาออกมานะครับผม อ่าออมเล็ตไม่ได้เอาจักรยานออกมานะเพราะอะไรออมเล็ตบอกเพื่อนๆได้ไหมทำไมโดนทำโทษใช่ไหมโดนทำโทษเรื่องอะไรพาเพื่อนๆไปดูสิไปพาเพื่อนๆไปดูหน่อยเร็วอ่าขับขับของน้องไปขับของน้องไป ให้น้องซ้อนหลังอย่างงกกับพี่สิ อ่าเดินไปก็ได้เดินไปก็ได้มา บอกเร็ว อ่าตอนนี้พ่อเอ็มก็ให้ออมเล็ตขับจักรยานของน้องเชเบตไปดู จุดเกิดเหตุนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งน้องเชเบตก็ไม่พอใจเท่าไหร่ที่พี่เอาจักรยานไปปั่นเชเบตพี่ยืมแป๊บเดียวเองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ได้ไงอ่ะขอยืมแป๊บเดียวเอง กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เมื่อกี้เป็นไรครับเมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้เอารถจักรยานออกมาใช่ไหมของตัวเองแม่อูบอกว่าอะไร แม่อูบอกว่าอะไร ฮะ แม่อูบอกว่าอะไรคะ แม่อูบอกว่าให้อะไร ฮะ ฮะ ทำไมไม่พูดอ่ะทำผิดอ่ะแม่อูบอกว่าอะไรคะ ฮะจะพูดไหม หรือให้เพื่อนพูด แม่อูบอกว่าเวลาเอารถออกมาให้ระวังนะเมื่อกี้เข็นออกมานะครับแบบทำแบบเก่งเลยแบบไม่เป็นไรไม่โดนไม่โดนหรอกแล้วก็ป้าบ เบรกนะครับขูดเข้านี่ นี่ขูดเข้าตรงนี้ ไปเอาจักรยานเข็นออกมาให้ดูอีกทีนึงไป เมื่อกี้นะครับเข็นออกมาอย่างนี้เข็นออกมาบอกไม่ต้องกลัวแม่อูบอกให้ระวังบอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกจะเอาออกให้แม่ไม่ให้ออกนะครับนี่แล้วก็ฟืบนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นเบรกไหมเห็นเบรกไหม นี่ นี่เบรกเข้านี่เลยนี่เบรกเฉาะเข้านี่เลยครับนี่ขูด แล้วรถก็เป็นรอยนะครับพอรถเป็นรอยปุ๊บก็ต้องไปขัดแล้วก็ต้องเสียเงินเป็นหลายพัน แต่ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ โดนทำโทษนะไม่ได้ขับเข้าใจไหม สิบวันไม่ให้เอาจักรยานออกไปสิบวัน ไม่ต้องร้องออมเล็ตออมเล็ตทำผิดแม่อูบอกบอกว่าบอกว่าออมเล็ตค่อยๆเอารถออกนะอย่าเพิ่งเอาออกเดี๋ยวให้พ่อเอ็มออกให้ออมเล็ตไม่ฟังครับออมเล็ตลูดตรงนี้เลย
ไม่แต่ลูกไม่เอาสิบวันนะ
ไม่ต้องร้องลูกโตแล้วไม่เยอะสิบวันอดทนเอา
มันเยอะ
อดทนเอารู้ไหมอ่าเดี๋ยวเอาไปเก็บพ่อเอ็มเอาไปเก็บก่อน ไปไปเล่นกับเพื่อนวันนี้ไม่มีจักรยานเข้าใจไหม อดทนไม่ต้องร้องแค่ไม่มีจักรยานจะร้องทำไมฮะ โดนทำโทษนะครับอธิบายไปแล้วนะว่าทำไมออมเล็ตถึงโดนทำโทษนะมันต้องมีเหตุผลนะ อ่าเก็บครับเอาไปเก็บนะครับ ออมเล็ตทำโทษนะครับโดนร้องไห้นะพ่อเอ็มก็จะเอานี้ไปให้เขาเล่นแทนนะครับ แต่พ่อเอ็มจะไม่ให้เขาปั่นจักรยานคันนี้สิบวันนะพ่อเอ็มพูดจริงนะอ่ะเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปให้เล่นแทนมันกว่านะเพื่อนๆเขาจะได้ไม่ล้อออมเล็ตนะครับว่าโดนทำโทษอ่ะเอานี้ไปเล่นแทน ห้ามเปิดเบอร์แรงเปิดเบอร์มันมีสามเบอร์ เบอร์แรงสุดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเอาเบอร์หนึ่งพออ่ะ
หนูเอาลง
อ่าระวังแตกนะเอาไปห้าม
ว่าไม่ได้นะ
นะครับวันนี้ก็ ไม่เหงาแล้วนะครับ
เปลี่ยนลูกเสือแล้ว
อ่าไม่ต้องขับเร็วนะออมเล็ตเบอร์ห้ามปรับนะนะครับก็ เป็นคลิปการสอนลูกทำโทษลูกอย่างหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายพ่อเอ็มก็ปลอบโยนเขานะครับแต่ว่าเรื่องทำโทษจักรยานสิบวันนี้พ่อเอ็มไม่ให้จริงๆนะอย่าหาว่าพ่อเอ็มใจร้ายนะครับคลิปนี้ห้ามดราม่านะครับเพราะว่าเรามีลูกเราก็ต้องสอนลูกนะครับเมื่อเขาทำผิดเขาก็ต้องโดนทำโทษนะครับน้องๆน้องเชเบ้กินข้าวเหรอครับกินเก่งเลยนะแม่อูเมื่อกี้แม่อูห้ามออมเล็ตว่าอะไรยา
อย่าเอาออก
ยาออกนะเดี๋ยวให้พ่อเอ็มออกให้แล้วฟังไหม
ไม่ฟังค่ะ
ไม่ฟังแบบว่าอะไรโชว์เหนือใช่ไหมโชว์เก่งใช่ไหม
โชว์เหนือตอนแรกจะถูกคันขาวแล้ว
แบบเข็น เข็นได้เข็นได้ตอนแรกจะถูกรถข้างในบ้านนะครับไม่ถูกนะรีบมากแล้วก็สุดท้ายก็ฟัด ปลายเบรกครับรถเป็นรอย
เรียบร้อย ดีนะที่ยืนมองพอเห็น
อ่าพอไม่งั้นเราก็ต้องโทษคนอื่นว่าเป็นยังไงนะอ่ะกินข้าวเอาทำโทษแบบไม่ได้กินข้าวไหม อ่ากินกินกินไม่ต้องร้องแล้วนะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ มาสั่งสอนน้องออมเล็ตเขานิดนึงนะครับเพราะว่าเขาตื้อนะครับผม
พูดไป ไป
โอเคนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายออมเล็ตสิบวันนะลูกนะอดทนนะบ๊ายบายพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์อดเล่นนะจ๊ะ เออพรุ่งนี้ออมเล็ตไปว่ายน้ำนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปนะครับบ๊ายบาย